เหล่าดารานักแสดงเซเลบชื่อดังต่างๆฮะ
ค่ะ
ออกมารีวิวเซรั่มแก้ปัญหาผิวนะฮะที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์ขนาดนี้ครับคุณฟูครับ
ใช้นิสิตเซรั่มเนี่ยน้องเนยใช้มาหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย
คือตอบโจทย์หมดเลย รอยแดง รูขุมขน แล้วก็สิว
มันชุ่มชื้นขึ้น ริ้วรอยที่เคยยับยับเนี่ยจางลงหน้าเราจะนุ่มขึ้นด้วยครับ
ฝ้าต่างๆนะคะ ก็ค่อยๆจางไปค่ะ
คือรูขุมขนนะคะ กระชับขึ้นจริงๆทำให้เราเนี่ยนะแต่งหน้าเกลี่ยได้ง่ายขึ้น
ทาง่ายครับ ไม่เหนียวเนอะหนะครับพี่น้อง
ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์เหมาะสำหรับผิวบอบบางและผิวแพ้ง่าย
หลังจากที่คุณใช้เนี่ยคุณก็จะเห็นนะคะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาการเปลี่ยนแปลงใบหน้าของเราเนี่ย
และเรื่องนี้นะคะเป็นผลลัพธ์ส่วนบุคคลเท่านั้นการใช้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องด้วยค่ะ
ครับถูกต้องแล้วครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ต้องรีบไปหามาใช้กันนะครับ เพราะว่ากระแสแรงขนาดนี้อีกไม่นานฮะคงขาดตลาดกันอย่างแน่นอนฮะ
ค่ะ